สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคำพูเชียงตุงนะคะเนี่ยอย่างแรกน้องคำพูต้องขออภัย พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ในช่วงนี้นะคะน้องคำพูก็ตอบคอมเมนต์ช้ามากๆเลยนะคะ เอ่อที่ ที่แถวบ้านน้องคำพูนะคะ ก็ ถูกตัดสัญญาณ Wi-Fi อ๋อไม่สัญญาณมือถือแล้วก็ Wi-Fi ไฟฟ้าถูกตัดไปพร้อมกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาใช้งานได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้งานไม่ได้ปกตินะคะ ยัง ยัง Wi-Fi ก็ยังใช้งานได้เป็นบางเวลาเองนะคะ บางวันก็ใช้งานไม่ได้เลยนะคะ บางวันก็ใช้งานได้เป็น เป็นเวลาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ไฟฟ้าก็มามาหลับๆอยู่เลยนะคะ ยังใช้งานไม่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สัญญาณมือถือก็ เอ่อสามารถโทรได้แล้วนะคะ เป็นบางเครือข่ายเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็โทรได้อย่างเดียว เปิดอินเทอร์เน็ตใช้ยังไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นทั้งทั่วประเทศพม่าหรือเปล่าที่เขาตัดสัญญาณมือถือนะคะ แล้วก็ทำให้ ขาดการติดต่อ หรือได้เห็นโลกภายนอกเลยนะคะ ไม่ได้รับรู้ข่าวสารจากที่ไหนหลายวันมากๆเลยนะคะ กว่า Wi-Fi จะกลับมาใช้งานได้นะคะ ในวันนี้นะ แล้วก็ เอ่อได้เห็น หลังจาก Wi-Fi กลับมาใช้งานได้ก็ได้เห็นภาพที่ น่าเศร้านะคะ มากๆเลยค่ะ แล้วก็ อย่างแรกก็คือรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างที่ได้ติดต่อกับญาติพี่น้องที่อยู่ แม่สายที่ประเทศไทยนะคะ ที่น้ำท่วมอยู่ในตอนนี้นะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็พี่สาวน้องคำพูก็อยู่ที่แม่สาย แล้วก็พี่ชายน้องคำพูก็อยู่ที่แม่สายนะคะ ตอนนี้ก็คือติดต่อกันได้แล้วนะคะ แล้วก็ ญาติญาติพี่น้องก็อยู่ที่แม่สายเยอะมากๆนะคะ น้องสาวพ่อก็อยู่ที่แม่สายนะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือติดต่อกันได้แล้วทุกคนปลอดภัยดีก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ วันก่อนนี้คือ ใจไม่ดีเลยนะคะ รู้สึกไม่ดีเลยนะคะ ที่ ติดต่อกันไม่ได้ไม่รับรู้อะไรเลยนะคะ หลังจากที่ได้รับรู้ว่าบ้านท่วม บ้านบ้านพี่สาวน้ำท่วมแล้วนะคะ ก็ได้ขาดการติดต่อกันเลยนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่าเขา ปิด Wi-Fi ปิดไฟฟ้า ปิดสัญญาณมือถือเลยนะคะ ถูกตัดหมดเลยนะคะ ก็ไม่ได้คุยกัน เอ่อหลายวันมากๆนะคะ กว่าจะได้คุยกันก็ ใจไม่ดีเลยนะคะ แบบว่าเราอยู่ก็รู้สึกเป็นห่วงทุกคนที่อยู่ฝั่งไทยนะคะ ก็มันก็อยู่ไกลกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ เพราะว่าจะไปหากันก็ไม่ได้น้ำท่วมก็หนักมากๆนะคะ ในตอนนั้นนะคะ ก็บ้านพี่สาวน้องคโบนะคะ ก็น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ บางบ้านก็ท่วมเยอะระดับเอวเลยนะคะ น้ำนะคะ ก็ บ้านพี่สาวน้องโคก็ไม่เข้าถึง ในบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ชั้นแรกก็ไม่เข้านะคะ ก็เข้าถึงที่เอ่อ แบบว่ามันไม่เข้าบ้านเหลือแค่นิดเดียวนะคะ ประมาณนี้เองนะคะ ก็ เอ่อทรัพย์สินที่อยู่ข้างนอกที่ยกขึ้นสูงไม่ทันก็ได้รับความเสียหายไปบ้างนะคะ ก็มีบ้างนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เอ่อหนักสุดก็คือที่ตลาดไม่ลงขนนะคะ น้องเอ่อพี่สาวน้องคโพนะคะ ที่ขายหมูอยู่ที่ตลาดไม่ลงขนนะคะ ก็ เขียงหมูที่ ตั้งโต๊ะที่ตั้งขายหมูก็ถูกน้ำพัดไปหมดเลยทั้งตลาดเลยนะคะ ไม่เหลืออะไรสักอย่างที่ตลาดน้อยไม่ลงขนเลยนะคะ น้ำนี้ท่วม ระดับ เอ่อใกล้ถึงจะชั้นบ้านสองชั้นนี่คือ อีกนิดเดียวก็จะถึงสองชั้นแล้วนะคะ ระดับแบบว่า เกินท่วมหัวไปแล้วนะคะ คนสามารถไหลได้เลยทันทีเลยนะคะ ถ้าอยู่ตรงนั้นถ้าน้ำ มาแล้วไม่หนีนะคะ บางคนก็เอาตัวรอดแทบไม่ทันนะคะ ก็ เอ่อน้ำนี่คือมาแรงมากๆเลยค่ะ น้องขบจะขึ้นภาพให้ชมนะคะ ก็ น้ำนี่คือมาแรงมากๆแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ก็ รู้สึกเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกสงสารมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่อยู่ ทางฝั่งไทยและฝั่งพม่าท่าขี้เหล็กที่ได้รับผลกระทบ เอ่อภัยพิบัติ ธรรมชาติในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะ แต่ก็มันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ น้ำก็ท่วมไปแล้วนะคะ ก็รู้สึกเศร้ามากๆค่ะที่ได้เห็นภาพนี้แล้วก็ รู้สึกสงสารทุกคนด้วยนะคะ บางคนนี่คือไม่ได้กินข้าวหลายวันก็มีนะคะ ที่น้ำท่วมแล้วออกจากบ้านไม่ได้แบบนี้นะคะ ทางทางฝั่งพม่าเรานี่คือรู้สึกเหมือนแย่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางฝั่งไทยนี้ ถึงแม้น้ำท่วมหนักขนาดไหนนะคะ เขาก็ยัง ร่วมใจ สามัคคีกันเข้าไปช่วยเหลือกันและกันนำอาหาร หรือ ข้าวเข้าไปให้คนที่ติดอยู่ในบ้านที่ออกไม่ได้นะคะ ก็ ทางฝั่งไทยนะคะ มันจะมีกู้ภัยหลายหน่วยงานหรือทีมงานข่าวต่างๆ เข้าช่วยเหลือกันนะคะ ซึ่งกันและกันเยอะมากๆแบบทั่วถึงนะคะ แต่ว่าฝั่งพม่าเรานี้คือ ไม่มี ภาพให้เห็นแบบนั้นเลยนะคะ ไม่มีรัฐบาลหรือหน่วยงานกู้ภัย เข้าช่วยเหลือกัน ซึ่งกันและกันแบบนั้นนะคะก็ มันจะมีหน่วยกู้ภัยมันเป็นกู้ภัยกลุ่มไทยใหญ่ที่ ไม่มีเทคโนโลยีที่ ทันสมัยเหมือนทางไทยแล้วก็ไม่มีเรือลำใหญ่ให้ เอ่อ เข้าไปช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมหนักๆได้นะคะแล้วก็นำอาหารแล้วก็น้ำเข้าไปแจกคนที่ น้ำท่วมออกบ้านไม่ได้แบบนี้มันไม่ทั่วถึงนะคะบางบ้านบางคนก็ไม่ได้กินข้าวหลายวันก็มีนะคะ ก็ เอ่อ น้องโคก็เก็บภาพบรรยากาศที่ เอ่อเขาลงจาก TikTok หรือ Facebook มาให้ พี เอฟ ซี ได้ชมนะคะว่าผังพม่าก็เสียหายหนักมากๆนะคะทางผังท่าขี้เหล็กนะคะก็ได้รับผลกระทบเหมือนทางไทยนะคะก็มันไม่มีคนที่เข้าช่วยหรือกันและกันเยอะเหมือนทางไทยนะคะก็จะช่วยไม่ทั่วถึงนะคะก็มันมีกลุ่มไทยใหญ่ที่ เอ่อเข้าช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันอยู่นะคะแต่ก็ไม่เยอะเหมือนผังไทยก็ช่วยไม่ทั่วถึงนะคะ ก็ได้เห็น ภาพที่น้ำท่วมในครั้งนี้นี่คือ หลายพื้นที่มากๆค่ะที่น้ำท่วมเยอะระดับ เอ่อ บ้านสองชั้นก็ถึงนะคะทางผังท่าขี้เหล็กนี่คือ เหมือนจะหนักมากๆที่ไม่มี หน่วยกู้ภัยไหนเข้าช่วยเหลือทั่วถึงนะคะมันน้ำมันมาแรงแล้วก็เชี่ยวมากๆที่หน้าหลานผังแม่สายนี่คือ ไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมานะคะไม่เคยเห็นน้ำท่วมผังไทยที่หน้าหลานเลยนะคะแต่ว่า ครั้งนี้นี่คือท่วมถึงหน้าลานหนักอยู่นะคะแล้วก็ เออไม่เคยเห็นที่แบบว่า มันภาพมัน น่าเศร้าอะเนาะที่น้ำท่วม ที่หนักขนาดนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ ชาวในตัวเมืองเชียงรายทุกท่านที่ แม่สายแล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้คนในท่าขี้เหล็กทุกท่านนะคะในประเทศพม่าแล้วก็เชียงตุงเราด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ๆนะคะนะครูก็ไม่มีกำลังที่จะเข้าไปช่วยเดินนะคะก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกคนสู้ต่อไปอย่าท้อนะคะเริ่มนับหนึ่งใหม่กันได้ทุกคนนะคะ ทรัพย์สินที่เสียหายไปหลังจาก น้ำลดแล้วนี้คือทางพัง ท่าขี้เหล็กนะคะก็ รถยนต์หรือ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอ่อรถชาวบ้าน หรือบ้านของชาวบ้านก็พังเสียหายแล้วก็ดินถล่มก็มีหลายที่มากๆนะคะแล้วก็ เออมันจะมีหลังจากน้ำลดก็จะมีขี้ดินแล้วก็ขี้ทรายเต็มท้องถนนหรือบ้านเรือนทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็แถวๆนั้นนะคะ น้องโฟก็ไม่ใช่คนท่าขี้เหล็กก็ไม่รู้จักว่าเป็นที่ไหนบ้างนะคะ น้องโฟก็จะรู้จักแถวๆใกล้หน้าด่านเองนะคะ ก็เป็นท่าล้อตลาดท่าล้อแล้วก็กงถุนแบบนี้ น้องโฟก็จะรู้จักแถวนี้เองนะคะ ก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ริมเอ่อแม่น้ำสายนี่คือได้รับผลกระทบเสียหายหนักมากๆค่ะ รู้สึกสงสารมากๆเลยนะคะ กว่าจะหามาได้กว่าจะเปิดร้านได้มันก็ลำบากแล้วนะคะ แต่ก็น้ำก็มาพัดไปหมดเลยนะคะ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะเนาะ น้ำก็พัดไปแล้วก็ขอเริ่มต้นใหม่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ก็ได้พังแม่สายหลังจากน้ำลดก็เหมือนกันเลยนะคะ มีแต่ดินมีแต่ทรายถมรถมอเตอร์ไซค์หรือทรัพย์สินในบ้าน บ้านทั้งหลังก็ไม่เหลือนะคะ ถมไปหมดทุกคนก็ต้องเลี่ยงความแบบว่าต้องทุกคนก็ต้องขุดเอาทรัพย์สินที่ใต้ดินเลยนะคะ แบบว่าเห็นแล้วคือเห็นภาพแล้วคือสงสารอยากจะร้องไห้ตามเลยนะคะ ยังดีที่บ้านพี่สาวน้องโคก็ไม่ท่วมหนักนะคะ ซึ่งที่พี่สาวน้องโคอยู่นี่คือมันเป็นที่พื้นที่ที่สูงหน่อยนะคะ แต่ว่าบ้านน้องสาวพ่อคนน้านะคะ น้ำท่วมไปหนึ่งชั้นนะคะ แถวแถวใกล้ตลาดไม้ลุงขนนะคะ ก็ชั้นแรกนี่คือมีมีแต่ดินมีแต่ทรายหมดเลยนะคะ ได้รับความเสียหายอยู่หนักอยู่นะคะ แล้วก็ทั้งร้านค้าด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็สู้ๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ แล้วก็น้องครูก็ได้เห็นภาพภาพหนึ่งนะคะ ที่ซาบซึ้งซาบซึ้งแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นน้ำใจคนไทยนะคะ ที่ไม่ทอดทิ้งประเทศเพื่อนบ้านประเทศพม่าเรานะคะ ที่นำเอาอาหารแล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็เข้าช่วยเหลือคนที่ออกจากบ้านไม่ได้กินข้าวหลายวันตอนที่น้ำท่วมนะคะ น้องโคเห็นแล้วคือรู้สึกภูมิใจมากๆแล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ที่ไม่ทอดทิ้งเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศเพื่อนบ้านพม่าอย่างเรานะคะ แล้วก็เอ่อได้เห็นภาพนี้แล้วคือน้ำตาจะไหลเลยนะคะ แบบว่าประเทศพม่าเรานะคะ ไม่มีรัฐบาลเข้าช่วยเหลือแบบนี้เลยนะคะ เอ่อชาวบ้านต้องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเองเท่านั้นนะคะ ก็ ได้เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือน้ำลดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เริ่มนับหนึ่งใหม่กันนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วก็ในตอนนี้นะคะ เชียงตุงก็น้ำลดแล้วเช่นกันค่ะ ตอนน้ำท่วมนะคะ ก็ชาวนาก็คือ นาที่เอ่อพื้นที่ที่นานะคะ ที่เขาอยู่ต่ำนะคะ ก็ เหมือนหนอง เหมือนหนองเลยนะคะ เหมือนแม่น้ำเลยนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อน้ำก็ลดไปแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อในตัวเมืองใน ในเวียงนะคะ ก็น้ำก็ท่วมหนักเหมือนกันนะคะ ระดับเท่าหัวเลยนะคะ น้ำระดับเท่าหัวนะคะ ก็ มันก็คือในในเวียงเท่านั้นนะคะ แถวแถวชนบทก็คือไม่ท่วมหนักเท่านั้นนะ นะคะ ที่พื้นที่ต่ำก็หนักสุดก็เท่าเอวนะคะ ระดับน้ำนะคะ ในพื้นที่ในนาก็ได้รับความเสียหายเยอะมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า เชียงตุงเราอ่ะ เอ่อ อาชีพหลักๆคือปลูกข้าวดำนาปลูกข้าวปลูกข้าวนะคะ ก็ มันก็ถ้าเกิดได้รับรับผลกระทบเอ่อจากเสียหายหรือ น้ำพัดเอ่อดินมาถมนาแบบนี้มันก็ได้รับความเสียหาย แล้วก็ลำบากมากเหมือนกันนะคะ ก็มันเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะเนาะ ก็มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง รับความจริงนะคะ แล้วก็ เอ่อสู้ต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ แล้วก็ ในตอนนี้นะคะ ในเชียงตุงเราก็คือ เริ่มจะเดือดร้อนแล้วนะคะ หลังจาก นี้นะคะ ถ้าเกิดฝนยังตกอีกก็คือจะเดือดร้อนมากๆเลยค่ะ ซึ่ง เอ่อในตอนที่ฝนตกหนักหลายวันนะคะ ก็ได้มี เอ่อดินถล่มหลายที่นะคะ ก็คือถนนที่เส้นทางที่ ไปท่าขี้เหล็ก เอ่อ เชียงตุงไปท่าขี้เหล็กนะคะ ท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงนะคะ ก็ ถนนนะคะ ก็ได้ ทรุดถล่ม เอ่อ ขาดเลยนะคะ ก็ทำให้รถ น้ำมันรถสินค้า ที่นำเข้าจากไทยมาเชียงตุงไม่ได้นะคะ ตอนนี้คือขาดตลาดเลยค่ะ รถน้ำมัน รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์แบบนี้ ตอนนี้นี่คือ หาซื้อตามปั๊มน้ำมันนี่คือบางปั๊มก็ปิดไปแล้วนะคะ บางปั๊มก็เปิดอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ แบบว่าเขา เขาจะไม่ให้เติม รถยนต์นี่คือเขาจะให้เติมคันละไม่เกิน สองหมื่น จ๊าดนะคะ ต่อวันนะคะ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นี่คือเขาให้เติมไม่เกินคันละ หนึ่งหมื่น จ๊าดต่อหนึ่งวันนะคะ ก็ มันร้านค้าข้างนอกนี่คือเขาก็ซื้อมาตุนกันเยอะเนาะเขาก็เริ่มขายแพงกันมากๆเลยค่ะขวดน้ำโค้กนะคะลิตรกว่าๆนี่คือเขาขายขวดละหมื่นกว่าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะในตอนที่เอ่อดินถล่มแล้วก็รถเอ่อรถน้ำมันไม่สามารถเข้ามาในเชียงตุงได้เนาะมันก็เลยทำให้ขาดแคลนนะคะตอนนี้เชียงตุงก็คือลำบากถึงแม้ว่าเอ่อเงินจ๊าจะแข็งค่าขึ้นอีกนิดนึงก็จริงนะคะแต่ก็สินค้าก็คือสินค้าที่เป็นของไทยก็คือมันแพงขึ้นอีกสองเท่าตัวเลยนะคะแล้วก็สินค้าทุกๆอย่างก็เริ่มขึ้นราคาตามกันเลยนะคะในตอนนี้นะคะก็ทำให้ชาวบ้านเราแบบว่าได้รับเอ่อผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วก็คือต้องได้รับผลกระทบที่สินค้าแพงอีกนะคะในเชียงตุงตอนนี้นะคะแล้วก็แถวบ้านนครน้ำไม่ท่วมก็ยังเอ่อดีนิดนึงอยู่นะคะก็ยังมีผักในสวนนะคะแต่ก็คือสินค้าที่เราใช้ทุกๆอย่างคือมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เป็นสินค้าของไทยนะคะแล้วก็ในตอนนี้คือเขาก็เร่งซ่อมแซมถนนอยู่นะคะแต่ตอนนี้คือรถยนต์รถเล็กนะคะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์สามารถเอ่อสัญจรไปมาได้ปกติแล้วนะคะแต่ว่าถนนมันจะยากมากๆเลยนะคะเป็นแบบว่าเขาเพิ่งขุดใหม่ๆอ่ะเนาะมันก็คือมันจะเป็นดินนะถ้าเขาขุดใหม่มันก็คือจะถ้าเวลาฝนตกมันก็จะลื่นแล้วก็ทำให้รถรถติดหล่มได้นะคะถ้ารถเตี้ยๆนี่คือไม่สามารถผ่านได้หรือเปล่านะคะก็จะผ่านได้อย่างลำบากนะคะถ้าเกิดในช่วงนี้คือใครจะไปท่าขี้เหล็กนี่คือจะลำบากมากๆเลยค่ะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ตอนนี้คือยังไม่อยากเดินทางไปไหนเลยนะคะเพราะว่าถนนมันไปลำบากมากถ้าเกิดไปติดอยู่ตรงนู้นแล้วก็สัญญาณมือถือมันไม่สามารถโทรหาใครได้นะคะมันก็คือจะติดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะมันจะลำบากมากๆเลยมันไม่เหมือนเทคโนโลยีมันไม่ทันสมัยเหมือนทางไทยนะคะก็ทุกคนที่อยู่ในเชียงตุงก็ถ้าเกิดจะไปท่าขี้เหล็กก็ก็เอ่อต้องเช็ครถดีๆนะคะแล้วก็พบอุปกรณ์ที่จะทำให้เราผ่านจากถนนตรงนั้นไปได้นะคะเพราะว่าถนนมันทรุดหลายที่นะคะแล้วก็หลายแห่งมากๆถ้าใครจะเดินทางก็พบอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเหลือที่รถติดหล่มได้ไปนะคะจะสามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็ เอ่อตอนนี้คือในเชียงในเชียงตุงก็คือน้ำก็ลดเหมือน ทางผังท่าขี้เหล็กและผังไทยแล้วนะคะก็ แดดก็ออกหลายวันแล้วนะคะตอนนี้คือ รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างแล้วนะคะก็ขอให้ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพกันทุกๆคนด้วยนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อขอให้ระวังตัวกัน ทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อย่าเพิ่ง วางใจนะคะ หน้าฝนยังไม่หมดไปนะคะได้ยินว่า พายุลูกที่สองกำลังจะมาอีกแล้วนะคะก็ ขอให้ทุกคนเอ่อเตรียมพร้อมรับมือด้วยนะคะอย่าเพิ่งเอ่ออยู่พื้นที่ต่ำนะคะก็ ยังแบบว่าอย่าอย่าเพิ่งกลับไปอยู่พื้นที่ที่น้ำเคยท่วมนะคะก็ขอให้อยู่พื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนนะคะ หลังจากเข้าสู่หน้าหนาวน้ำก็ จะฝนก็จะหมดแล้วน้ำก็จะไม่ท่วมแล้วก็ค่อยกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่กันแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะแล้วก็วันนี้น้องครูก็จะขอ เอ่อตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคาโฟด้วยนะคะสวัสดีค่ะ